สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ทุกคนสวัสดีครับ
วันโอ้
คือต้องเรียกว่าแม่แล้วเพราะว่าพี่ๆสื่อทุกคนก็คืออยู่กับเจนตั้งแต่เด็กจนโต
เอ้ยเจมยังเด็กเสมอ
อีก 4 ปี 30แล้วแม่
อย่าพูดเรื่องอายุตรงนี้
เออหรอโอเค ตัดมันทิ้งไป
วันนี้แต่งตัวหล่อมายังไงคะเนี่ย
จริงเหรอครับ วันนี้ก็มาในลุคแบบว่าแบบ เขาจะเรียกว่าอะไรดีอะดำทองรับแดงอะไรอย่างงี้
อ่า
แกรมอยู่นะแกรมอยู่นะ
จริงเหรอ แต่แบบไม่ได้ขับออกไปใช่ไหม เขาก็มา โอเคครับสวัสดีครับผม
เออเพราะว่าที่แต่งตัวหล่อเพราะว่าวันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการด้วยครับผมแล้วก็เปิดตัวแบรนด์ Friendly Me เป็นลิปครับผมซึ่งเจมส์ก็เป็นพรีเซนเตอร์ในไลน์ของลิปของ Friendly Me ครับผม
เออ
ใช่
เห็นว่าเป็นกิจกรรมแรกในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ครับผมอยาก
ตื่นเต้นไหมมีแฟนๆมาเยอะด้วย
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่คิดว่า scope งานจะใหญ่ขนาดนี้จริง
อยากจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าโอ้โห
ใหญ่มากเพราะว่าตอนที่เจมส์เดินเข้ามาก็คือแบบเอ้ยจัดที่ไบเทคแต่เรายังไม่เคยได้แบบว่ายังไม่ได้เคยมาจัดงาน fan meet ที่ไบเทคเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเจมส์เหมือนกันก็งานใหญ่มากแบบพอเพิบเต็มที่ไปหมดเลยอะไรเงี้ย
เนี่ยก็เพราะเป็นกิจกรรมแรกไงคะ
มันก็เลยแบบพอกิจกรรมต่อไปก็จะเล็กลง
ไม่
อ๋อไม่เล็ก
มันจะใหญ่ขึ้น
อ๋อใหญ่ขึ้น
เออเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งทีต้องแบบจัดใหญ่
โอ้ใช่ครับก็ขอบคุณทาง
อลังการ
Friendly Me มากๆเลยครับผมที่ เอ็นดูแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสเจมส์มาเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้ด้วยครับผม
วันนี้เป็นยังไงเตรียมตัวมารับมือกับแฟนๆไปไง
จริงๆก็กระแสตอบรับดีเกินคาดมากๆเลยครับผมเพราะว่าตอนแรกเราก็รู้สึกว่าแบบเออคงจะแบบว่าคงจะดีในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบพอมันเกินคาดเราก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนก็ชื่นชอบในตัวของแบรนด์ด้วยแล้วก็ชื่นชอบในตัวเจมส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะบอกว่านี่แป๊บนึงขอ
เออ present เลย present
เธอทำไมไม่หยิบ
ใช่
เลย
อันเล็กๆแล้วหยิบอันใหญ่เข้าไปอ่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะใช่
เอาเหรอมันยกไม่โอเคเอาลูกเอาโอเคโอ้
ไม่ใช่ นี่เรายกได้ อันนี้คือเท่ากับถุงปุ๋ยอยู่บ้านเจมส์ขายเลยอะอยู่ดีเลย
มันน่ารักอะไรขนาดนี้คะเนี่ย
อันนี้ก็ อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าเจมส์ก็ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบตัว packaging ด้วยครับ นี่อันนี้ก็จะแบบเป็นที่เจมส์วาดเองหมดเลยใช่แล้วก็จะมีเป็นโลโก้ของแบรนด์ของเฟนของ Friendly Me
ไอเดียมาจากอะไรอ่ะพี่เจมส์
จริงๆตัวไอเดียครับเดี๋ยวขอวาง
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่เจมถือตลอดอะไม่ใช่
จริงๆอ๋อไม่
เดี๋ยว
เอาเป็นน้ำขอจับก่อน
บอกให้หยิบเออ
หยิบได้ไหม
หยิบได้ปะเอาอัน
มานี่มานี่
ตอนนี้พรีเซนเตอร์หรือ ที่เขาทำไม่ได้แล้ว
ไอพี่โจสวัสดีครับอ่า อ่ะครับผมก็อันนี้ก็คือแรงบันดาลใจครับคือตอนแรกอ่ะเจมส์จะได้บีฟมาก่อนว่าโอเคตัว packaging ของตัว Lip Tint Oil อะครับผมมันจะเป็น feel แบบเหมือนแบบเป็นไอศครีม แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะออกแบบกล่องยังไงให้มันมีความลิงก์กับตัวสินค้าด้านในก็เลยออกแบบเป็นตัวน้องไอศครีมแบบนี้ฮะใช่ก็แบบก็จะมีความแบบเร็วแบบว่ามีความใช่ผมมีความแบบเหลวๆแล้วก็ ตัวที่เป็นสีน้ำตาลสีครีมแบบเนี้ยก็คือเจมอิงมาจากตัวโคนไอติมอันนี้
อ่าอ่า
ใช่ครับผมแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สื่อเกี่ยวกับตัวลิป ว่าลิปต้องทาที่ปากก็เลยแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นปากแบบนี้ในลายเส้นของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารักไหนไหนเป็นไอติมยังไงคะลองโชว์หน่อยได้ไหมคะ
น่ารักไหม ใช่ครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวซอง packaging ด้านในที่อยู่ในกล่องครับผมใช่
โชว์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อเราสามารถแกะได้เลยใช่ไหมครับ
พี่เจมวางไอ้นี่
โอเค
อ่ะเราโชว์ซิ
ใช่มันจะเหมือนขนมใช่ไหม
อันนี้คือ
อันซึ่งอันนี้ก็จะเป็น401ครับก็จะมีตัวสีบอกอยู่ด้านหลังใช่มีทั้งหมด6สี
แต่ว่า
เดี๋ยวนะมันไม่เห็นพี่เขาบอกว่ามีสีที่พี่เจมไอ้นี่ด้วย
มีสี
ใช่ครับผมเป็นสีเบอร์2ใช่เอาเป็นสีเบอร์5โอเค
เอาสีที่พี่เจมสี เออ
นี่
อ่ะพี่เจมเอาสีพี่เจมเออ
นี่ครับอันนี้ ครับผมก็จะมีทั้งหมด6สีแต่ว่าจะมีสีเบอร์5ครับผมที่เป็นสีชื่อว่า JC Pop ใช่มันจะเป็นสีที่เหมือนกับแบบว่าพอทาปุ๊บมันจะดูป๊อปขึ้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นสีที่เราสามารถใช้ได้บ่อยด้วยแบบว่าใช้ได้แบบเวลาไม่แต่งหน้าแต่ทาแค่ลิปก็ได้เวลาเอามาปัดแก้มก็สามารถทาได้ เพราะว่าอ่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวผมลองแกะให้ดู
ได้
อ่ะแกะเลยแกะ
ได้ครับผม
เป็นไอติมยังไงนะ
แกะได้แกะได้
ใช่ครับตรงด้านในก็จะ feel เหมือนแบบแกะไอติมออกมากินเลยงี้
เออ เออน่ารักน่ารักเออมันพกพาง่าย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็จะพกพาง่ายก็คือด้วยความที่ตัว packaging เป็นแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราควรออกแบบให้มันลิงก์กันประมาณนี้ฮะใช่
เออ
อันนี้ก็จะเป็นสีเบอร์5ซึ่งสีชื่อว่า JC Pop มันก็ ที่เจมส์ชอบสีนี้มากสุดเพราะว่าแบบก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นมันสามารถใช้ได้แบบทุกๆวันแล้วก็สามารถแบบเราไม่แต่งหน้าก็สามารถทาได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเออมันดูแบบโดดไปดูอะไรแบบนี้ไปครับผมก็เลยแบบเอาเป็นสีนี้
นี่จะเล่ารูทเนี้ยเหรอ
ใช่ครับผมแบบว่าเป็น feel เหมือนกับแบบเราเพิ่งออกกำลังกายเสร็จอย่างเงี้ยแบบว่าพอทาลิปเสร็จปุ๊บเอาลิปแตะแตะแก้มอะไรเงี้ยมันจะ feel เหมือนแบบใช่จริงๆเราไปยิมแต่เราไม่ต้องเล่นแค่ทาลิปก็รู้สึกว่าเหมือนเล่นแล้ว
อ๋อคือเราไปที่ถ่ายคอนเทนต์ได้เลย
ถามว่าเคยทำไหมก็เคย แบบว่าไปแล้วแบบไม่อยากเล่นอย่างเงี้ยก็ทาแก้มแบบทำเป็นเหนื่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
และเจซี่ป๊อปคือยังไงคะชื่อนี้มาจากชื่อเราเองเลยไหม
คุณเลยคุณเลย จริงๆอะครับผมก็คือด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าพี่ๆที่อยู่ในด้อมของเจมส์อะครับผมเขาก็จะชื่อด้อมว่าด้อมเจซี่แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่คือไม่ว่าจะเป็นงานไหนเงี้ยทุกคนก็จะมา support เราตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะตั้งชื่อนี้ให้ด้วยแล้วก็ไอ้คำว่าป๊อปก็คือพอมันทาปุ๊บมันดูแบบมันดูป๊อปแบบ
อ่า
มันดู pop pop up ขึ้นใช่ก็เลยแบบตั้งเป็นว่าเจซี่ป๊อปดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมเจซี่ป๊อปอย่างเงี้ยครับใช่ครับผม
น่ารักโชว์กล่องหน่อยไหมคะ
ใช่ นี่ครับผมว้ายขอโทษนะครับ ใช่ครับผม แล้วก็นี่ครับผม อันนี้ก็ถ้าเปิดมาก็จะเป็น feel แบบนี้ อ่ะหนึ่งสองสามเป็น feel อย่างนี้ นี่จะมีทั้งหมด6สี ใช่ไหมครับผมอันนี้ก็จะเป็น01 02 03 04 05 06ใช่ก็จะมีแบบ เรียงจากสีอ่อนมากๆแล้วก็ไปสีเข้มมากๆครับผมใช่ก็แล้วแต่คนชอบเลยแต่ถ้าใครซื้อไปปุ๊บก็จะได้เป็นเซตแบบนี้เลยใช่ครับผมหกสี
ต้องมีทั้งเซตต้องมีทั้ง
ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้เก็บกล่องไว้ด้วย
ให้กล่อง
ใช่เพราะกล่องน่ารัก
เพราะว่าเพราะว่าคนออกแบบตั้งใจว่า
ใช่ ตั้งใจวาดมากจริงๆอ่ะมันมี draft แรกด้วย แต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบมันยังมีความแบบ ขอแก้อีกนิดนึงครับผม ซึ่งพี่เบียร์ก็ให้แก้มาเป็นอันนี้ที่ผมออกแบบล่าสุดด้วยอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดใครอยากได้ถุงปุ๋ยข้างหลัง
จริงๆอ๋อนี่แหละครับผม คือไม่ใช่ถุงปุ๋ยนี้นะ เป็นถุงปุ๋ยนี้
ถุงนั้น
นี่ครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้ถุงนี้ก็อาจจะไม่สามารถเอากลับไปได้ อาจจะมาถ่ายรูปได้ที่งาน ใช่ครับผม นี่ถุงใหญ่มาก น่าจะ50โลอันนี้ แต่ยกได้เพราะเล่น
ใช้ใช้ทั้งชีวิตนะคะ
weight เหรอ เล่นดอกครับผมใช่ ประมาณนั้นครับ
จริงๆเจมเป็นคนที่ชอบแบบออกแบบอะไรแบบนี้
จริงๆอ่ะเจมอ่ะเรียนออกแบบ packaging มาครับผมใช่แล้วก็แบบเราก็จะมี
อ่า
ความแบบความนิดๆหน่อยๆว่าแบบเอ้ย packaging อันนี้ควรทำแบบนี้นะควรอะไรแบบนี้นะแล้วแบบพอเราได้มาออกแบบ packaging จริงๆจากสิ่งที่เราเคยเรียนมาเราก็รู้สึกว่าอยากออกแบบให้มันดีมากสุดด้วย
นี่คือครั้งแรกเลยป่ะที่แบบตั้งแต่เรียนมาแล้วได้ออกแบบ
จริงๆก็ถ้าเป็นแบรนด์ของตัวเจเองอะครับทุกๆอย่างเจก็จะออกแบบเองอยู่แล้วแต่ว่าถ้าแบบมาในนามที่แบบว่ามีคู่ partner ด้วยมันก็จะมีความแบบ
อ่าอ่าอ่า มันจะเป็นไอเดียที่แบบเสริมกันเนาะ
เอ๊ะ ใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็จะเราก็อยากทำออกมาให้ดีมากสุดเพราะว่าทาง Friendly Me ก็เป็นลูกค้าเราส่วนเราก็เป็นลูกค้าของ Friendly Me แล้วเราก็ได้รับโจทย์นี้แล้วเราก็รู้สึกว่าก็อยากที่จะทำให้เขาประทับใจมากสุดด้วยครับรวมถึงตัวผมเองอะไรเงี้ย
ตอนออกมาครั้งแรกแล้วแบบออกมาเห็นเป็นรูปเป็นร่างรู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ต้องเกริ่นก่อนตอน draft แรกที่มันออกมาครับแล้วผมรู้สึกแบบ มันได้มากกว่านี้
อ่าอ่า
เราก็เลยขอโอกาสเขาว่าพี่ครับเดี๋ยวพอถ่ายพรีเซนเตอร์เสร็จเดี๋ยวขอกลับไปแก้อะไรเงี้ยครับผมใช่พอผมแก้น่าจะประมาณ วันถึง2วันแล้วก็ส่งแบบให้พี่เบียร์เลยว่าแบบโอเคพี่อันนี้ผมขอแล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลยอะค่ะพอเราเห็นออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่จับต้องแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับผมซึ่งตัว draft แรกก็จะอยู่ในวิดีโอตอนถ่ายเป็น VTR ออกมาซึ่งอันนั้นนะเป็น draft แรกผมก็เลยขอแก้อีก draft หนึ่งก็มาเป็น draft ตอนเปิดตัวนี้เลยฮะใช่
ใจขนาดไหนคะ ถูกใจไหมออกมาแล้ว
จริงๆตอนเจอของจริงก็รู้สึกดีกว่าที่คิดเยอะมากๆเลยครับเทคนิคการสกรีนเอยอะไรเอยด้วยแล้วก็บรรยากาศงานก็รู้สึกแบบเนี่ยอย่างเช่นบูธถ่ายรูปหรือไม่ก็ตัวถุงน้องเองด้วยก็รู้สึกว่าชอบใช่ชอบมาก
เขาเรียกว่าเป็นแบบว่า
happy ตั้งแต่ตอนเลยเข้างานมาเลยครับประมาณนั้น
ของเจมเลยเนาะ
ใช่ครับผม
คือถ้าสมมติแบบว่าใครอยากให้เจมออกแบบก็ได้
จริงๆได้ครับผม
จริงเขาแฟน อันอื่นด้วย
ใช่ครับจริงๆผมรับได้หมดเลยครับร้อนร้อนเงินหน่อยนิดนึง
บอกพี่เดียบอกพี่เดีย
บอกพี่เบียร์ได้เลยครับผมรับออกแบบทั่วราชอาณาจักรเลยแต่ว่าจะว่างไหมก็ต้องดูคิวกันอีกทีหนึ่งใช่ครับ
อ่ะ
ได้ครับโอประมาณนั้น
ฝากแบรนด์นิดนึงค่ะว่าแบบ ได้ยังไงอะไรยังไงคะ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ Friendly Me ด้วยนะครับผมก็จริงๆอ่ะ Friendly Me มีหลายผลิตภัณฑ์มากๆเลย ซึ่งลายของเจมที่ได้ collab กับ Friendly Me ก็จะเป็นตัว Lip Tint Oil นี้นะครับผมก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ต้องติดตามรายละเอียดผ่าน Friendly Me ได้เลยครับผมใช่อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งของที่ต้องมีมากๆ เพราะว่าเก็บลิปได้เก็บกล่องด้วย
เออถ้าใครมีเอามาอวดเจมได้
<laughs> นะครับประมาณนี้ ใช่ ถ้าใครมีก็สามารถใส่แฮชแท็กในงานของวันนี้ได้ หรือว่าหลังจากนี้ก็สามารถใส่แฮชแท็กเจมส์สุหรือว่าของ Friendly Me X JamesSu ได้เลย ก็เดี๋ยวจะไปส่องดูตลอดครับ
เมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าแบบไม่ค่อยว่าง
ใช่
เออแต่เพลงใหม่ออกมาแล้ววง
ผมไม่ค่อยว่างเลย เพลงใหม่
พี่นึกว่าปล่อยเพลงเดียวแล้วคือจะยุบวงเลยเนี่ยอ๋อ
ไม่เลย จริงๆ ออกสามเพลงเดี๋ยวค่อยยุบไม่ใช่พูดเล่น <laughs> ไอ้ก็เพลงใหม่ชื่อเพลงว่าอกหักเป็นเพื่อนเธอครับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Beside You อย่างเงี้ยครับผมก็จะแบบ
เออ
on เขาบอกเลยว่า on 14 ใช่ปะ
ยัง
ใช่เขาบอกแล้ว ก็จะปล่อยตัว MV วันที่ 14 นี้ครับผมใช่ก็ฝากด้วยครับ
เออ
ก็เป็นเพลงแบบ เป็นเพลงใสๆ feel วัยรุ่นหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ครับผม
คุณพวกคุณมีเวลารวมตัวกันทำเพลงด้วยเหรอเอาจริง
จริงจริงๆอ่ะมีครับผมแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบมีงานแบบนี้แบบว่ามีแบบไปงานอีเวนต์ไปงานต่างประเทศอะไรแบบนี้ครับผมก็จะนัดเวลากันส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นช่วงดึกแบบเลิกงานเสร็จก็มางานต่ออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ถ้าสมมุติว่าใครไม่ว่างช่วงดึกก็ช่วงเช้าก็ต้องมากันแบบ11โมงถึงบ่ายสองหรือไม่ก็ช่วงแบบ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ทุกคนฟูมาก
คือหลายคนก็แซวว่าแบบโอ๊ยเด็กคือจะยังไงเพราะแบบว่าการรวมตัวกันคือนับครั้งได้เลยนะ
จริงๆแล้วครับจริงๆอ่ะเด็กอยากไปออกงานเยอะๆเลยครับผมแต่ว่าเวลาแบบมันไม่ตรงกันหลายๆคนคิดว่าโอ๊ยเด็กไม่มีใครจ้างเลยมีนะพี่แต่ว่าผมไม่มีเวลา
ว่างตรงกันไหมก่อน
ใช่พวกผมอยากไปออกกันด้วยกันนะเพราะว่าเวลาพวกเราได้มารวมตัวกันอ่ะมันแบบมันค่อนข้างจะ happy มากๆแล้วแบบเวลาไปออกงานร่วมกันอีกเนี่ยแฟนๆของแต่ละคนก็มาด้วยก็รู้สึกอบอุ่นเราก็อยากแบบจะไปโชว์ทุกวันอยากโชว์ทุกวันเลย
ต้องเอาคิวเด็กเป็นหลักก่อนแล้วก็โยนบอกลูกค้าไหม
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวอาจจะแบบว่าหรือว่าถ้าคุณลูกค้ากลัวว่าเด็กจะไม่มีคิว
เออ
ทุกคนสามารถที่จะจ้างเด็กไปได้เลย
เออ
แบบเอาแบรนด์ของลูกค้ากับแบรนด์ของเด็กมา collab กันอะไรประมาณนี้ใช่เราสามารถไปออกได้เลยครับ
อ๋อ
เออ
เออมันต้องคุยกันยังไงคะเพราะแบบว่าโหคิวแต่ละคนก็คือไม่ธรรมดาเลย
ใช่ จริงๆก็อาจจะต้อง มันจะต้องมีการคุยกันทั้งตัวทีมงานด้วยแล้วก็ตัวของเด็กเองด้วยเพราะว่ามาบางทีอย่างเงี้ยครับผมว่าเราก็เข้าใจเนาะแบบทำงานมาคือเด็กบางคนอย่างเงี้ยครับเขามีงานแบบวันหนึ่งมากกว่า2งานก็มีแบบมี3งานอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นผมโดนควบไป3งานเลยอะไรเงี้ยแล้วพอจะมาซ้อมอีกอะครับคือมันก็มาห้องซ้อมได้แหละแต่ว่า energy หลายๆอย่างมันแบบ มัน มันค่อนข้างที่จะเกือบเกือบป่วยแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะให้พักผ่อนแล้วก็หาวันซ้อมอีกวันหนึ่งแต่ว่าเวลาซ้อมทีก็ซ้อมซ้อมนานครับผมแบบซ้อมจนกว่าแบบเราจะชัวร์ว่าโอเคมันเท่ากับเราเก็บมากี่วันแล้วอะไรเงี้ยครับใช่
อย่างในวงมีการแบบท้อไหมเพราะแบบว่าเวลาพวกเราแบบ มันน้อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีท้อไหมเหรอครับจริงๆมันไม่ใช่ท้อแต่ว่ามันเหนื่อยมากกว่าแบบ
อืมอืม
มันไม่ได้เหนื่อยใจแต่ว่ามันเหนื่อยกายฮะใช่แบบว่าบางคนก็อย่างเช่นผมอย่างเงี้ยบินกลับจากจีนมาปุ๊บก็ต้องขึ้นรถตู้ไปห้องซ้อมเลย
อืม
มันก็มีความล้าๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนอนตื่นหนึ่งก็หายอะไรเงี้ยครับผมใช่
แล้วปลุก energy กันยังไงเวลาอยู่ด้วยกัน
จริงๆเราปลุก energy กันเองบ่อยมากแบบก็อย่างเช่นคนที่
พบ
energy เยอะสุดในวงก็จะเป็นตี ตีก็แบบตีอาจจะเป็นคนที่แบบว่าคอยแบบมาชาร์จแบบพี่จีมอย่าออมแบบมัมมี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกแบบเออมันก็ดีเพราะว่าแต่ละคนก็จะมี part ในการช่วยเหลือที่แตกต่างกันใช่ก็อย่างเช่นแบบอูก็จะเป็น
เออ
feel แบบ แบบพี่เต้นแบบนั้นแบบมีลายของอูอะไรเงี้ยส่วนปอก็จะเกี่ยวกับเรื่องการร้องส่วนตีก็จะเป็น feel แบบ push up ส่วนผมกับเตอร์จะเป็นสองคนที่คอยแบบคอย maintain แบบหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้ครับส่วนยิมก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นแบบที่ปรึกษาของเด็กๆหรือว่าของผมด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อนุว่ายิมเอาไว้ตีกัน
<laughs> ไม่จริงๆแบบว่าเห็นเราตีกันแบบนั้นเราก็รักกันแบบว่าเรามีอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงกันใช่ครับ
คนถามเยอะไหมคะว่าแบบเอ้ยเด็กจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะจริงๆตอนแรกอะครับเราก็คือจะพูดยังไงดีอะเด็กๆมันเกิดจากความชอบส่วนตัวของเราทุกคนเลยแล้วแบบพอเราได้ทำมันปุ๊บเราอะรู้สึกว่า ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้อง mass ขนาดนั้น
อืมอืม
จะต้องเป็นระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าการได้มารวมตัวกันทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยแค่ได้ทำก็โอเคแล้วเนี่ยครับผมแต่ว่าพอได้ทำทั้งทีเราก็รู้สึกว่า ก็อยากทำให้มันดีอยากทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบไม่ใช่เป็น feel เหมือนกับแบบจู่ๆก็อยากทำแล้วก็แบบเอ้ยผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่ขนาดทำไอ้นี่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ไปคว้ารางวัลมา
อ๋อใช่ครับผมก็ล่าสุดไป ไปรับรางวัลเว่ยป๋อ Music Award ที่จีนมาครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมก็สำหรับเป็นรางวัลศิลปินหน้าใหม่ ที่ไม่ได้หมายถึงแบบไปทำหน้ามาใหม่หรืออะไรอย่างงี้ <laughs> หยอกหยอกใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณ DX ทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางเว่ยป๋อมากๆเลยครับผมที่ มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะเพราะแบบมันเป็นเวทีใหญ่แล้วก็คือรางวัลต่างประเทศรางวัลแรกเลย
เวทีใหญ่มาก
จริงๆตอนนั้นทุกคนเครียดหมดเลยครับเพราะว่าแบบคือต้องสื่อสารเป็นภาษาจีนด้วยต้องแบบ คือเราก็ยังไม่เคยไปงานแบบนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าพอไปถึงหน้างานอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างโล่งหน่อยๆเพราะว่าแบบโอเคเริ่มจับทางได้แล้วว่าแบบโอเคควรวางตัวแบบนี้อาจจะทำอะไรต่อ feel นี้ครับผมใช่
แต่เจมส์ดูเป็นเจ้าถิ่นเอาไปปกติ
ผมเหรอ จริงๆไม่ได้ขนาดนั้นพี่แต่ว่าแบบว่าเราก็พอที่จะรู้แบบวัฒนธรรมของฝั่งทางเขาบ้างว่าแบบเออมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็แค่บอกกับเด็กๆทุกคนว่าแบบโอเคเดี๋ยวพอไปงานจะต้องทำแบบนี้นะพอไปงานจะต้องทำแบบนั้นนะเพราะว่า
เออ
culture ของแต่ละประเทศอะครับมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเราก็เลยแบบสอนๆไปแต่พอทุกคนฟังปุ๊บโอเคก็ทำตามทุกอย่างก็ออกมาโอเคมากครับ
ยังเพลงใหม่ที่จะปล่อยออกมามีคิวไหม
ใช่ เพลงใหม่ที่จะออกมา
มีคิวไหม
มีคิวที่ถ่ายเหรอหรือว่าคิวที่จะไปโปรโมท
มีคิวที่
มีเดี๋ยวพี่ๆเจอผมแน่นอน คืออยู่
เพลงแรกอ่ะนับเลยว่ารวมวงกันครบ กี่งาน
<laughs> ไม่ไม่ก็จริง คือผมมีอยู่ในlist แล้วว่าแบบเดี๋ยววันนี้ต้องไปสัมภาษณ์เดี๋ยวต้องมีไปเดินสาย
ครบวงวะ
เยอะเลย
ครบวงวะ
วันนี้ แฟนๆจะได้ฟังเพลงใหม่กันไหมคะ
อุ้ย
วันนี้ยังครับอาจจะ วันที่ 4เพราะว่ายิ่งใกล้ๆวันนี้ยิ่งต้องห้ามห้ามเลยอ่ะ ห้าม spoil เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ปล่อยออกมาคือแต่ละคนอย่างหล่อเลยนะเออ
ใช่ พี่เห็น look ของแต่ละคนแล้วพี่คิดว่าแบบเป็น feel แบบ feel ไหนอะอะไรเงี้ยผมอยากถามพี่บี้อ่ะ
หล่อมากจริงๆออกมาแต่ละคนคือหล่อ
main ใครอยู่ในวง ให้ผมพูดป่ะ <laughs> ผมพูดชื่อแต่ละคนผมดู reaction หมดใครฮอปใครอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่ main ตีคนนึง
ไม่ได้
ไม่ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้แล้ว
เออ
วันนี้มาหาเจมส์ก็เป็นเมนเจมส์กันไง
ใช่ ร้องไห้ละเสียใจละ
พอไปหาคนอื่นพี่ก็บอกพี่เป็น main น้องนะ
น้อยใจแล้วนะ
ไม่แต่ผมแบบว่าผมอยู่กับพี่มานานแล้วพี่อาจจะแบบว่าเอออยากแบบหา main เพิ่มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอยู่กันมาตั้ง3-4 ปีแล้วอะ มันก็ต้องมีเบื่อกันบ้างแหละเอาจริง
เสียงเบาจังเลยทำไมเสียงเบา อ่ะใครจะไปไหนกลับมา
เออเนี่ย
กลับมา
เราสามารถคีบวงได้
เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นครับ
แล้วส่วนเรื่องงานแสดงค่ะเพราะว่า
อ๋อจริงๆก็จะมีซีรีส์เรื่องเปลวเพลิงคู่ครับผมที่แบบไปถ่ายอยู่ที่จีนมาก็
จะได้
ตอนนี้ก็รอแอปพูฟอยู่ครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นซีรีส์จีนเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการการคัดกรองที่แตกต่างจากไทยด้วยนิดค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้ชมชัวร์ๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเปิดกล้องปีหน้าก็คือเรื่องMr. Fan Fanboy ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้เอ้ยใช่ไหมสิ้นเดือนนี้
เลือก
Survival ใช่ครับผมก็ผมเล่นเป็นโนเกียในเรื่อง ใช่
ได้ดูกันแล้ว
ฮะได้เป็นซอมบี้ไหม พี่ชื่อโนเกียก็คืออึดถึกทน
อ่า
เคยใช้โนเกียกันไหมครับ
แต่ทันอยู่พี่เกิดทันอยู่
ถ้าสายหัวคือไม่เชื่อละ
พี่เกิดทันอยู่พี่เกิดทันอยู่
ฮะโอ้ยทาน เล่นเล่นเล่นเกมงูตลอด <laughs> ใช่ครับ
เรารู้สึกว่าเราอยู่เจนเดียวกันได้ใช่ไหม
เด็กดีแล้วยังไปเจน
gen เราจะ ใช่ครับผมเราก็ยังเป็น gen เดียวกันได้ก็นั่นแหละครับผมก็ขอฝากด้วยแล้วก็ในอนาคตก็จริงๆก็ จริงๆก็ยังสนใจเกี่ยวกับเรื่องการแสดงอยู่ใช่ครับผมก็ยังไม่ได้ทิ้งเพราะเราก็เกิดมาจากการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ หวังว่าในอนาคตก็จะได้เล่นบทที่มันฉีกไปจากเดิมมากๆจริงๆอยากลองเล่นเป็นแบบคือเราเคยเราโอ้ยเด็กกรีด
เด็กหน่อยนะ
นี่ไงเนี่ยไง
ไม่ได้กรีดครับไม่ได้กรีด ไม่ได้กรีดไม่ได้กรีดพี่เองพี่เองพี่เอง
กรี๊ดดังมาก
ดูแบบ
เนี่ยไง นี่ไงชอบการแสดงจริง
ฮะ ไม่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 ครับผมก็จริงๆแล้วคือเราพอเราลองได้เล่นเป็นตัวร้ายในเรื่องของ Mr. Fanboy อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ทำงานก่อนโอเคโอเคแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะเปล่าแบบเด็ก
เราจะเล่นกันเสียงดัง
เด็กเยอะเด็กเยอะเด็กเยอะ
เต้นเนาะอาจจะ
ใช่ก็ <laughs> ก็นั่นแหละครับเราอ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองเล่นร้ายมากกว่านี้มากๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
จริงเหรอ
แต่เราก็เป็นผีแล้วนี่
เรา
ฮะ
ซอมบี้อ่ะแต่ง
ยัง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 ไม่รู้ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็แบบว่าก็อยากลองเล่นแบบ feel แบบนี้ดูบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็น เหมือนเป็น challenge หนึ่งในชีวิตเราเหมือนกันการที่เราเล่น
แต่แฟนบอยก็น่าจะร้ายมากนะดูแล้วคนกลัวคนจะแบบเกลียดไหม
จริงๆหรอ จริงๆพอยของผมคือก็พอเราเล่นเป็นตัวร้ายนะครับเราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเราร้ายมากสุด คือเกลียดในตัวละครได้แต่อย่าเกลียดเราในชีวิตจริงเลย
โอ้ยนาน
นะครับ
โดยปกติเจมเป็นคนไลน์ไหมคะ
จริงๆหรอ
เป็นคนไลน์ไหม
จริงๆไม่เลย
เออ
ตื่นตี 5ทุกวัน
ตื่นมาทำอะไรคะตื่นมาทำอะไรคะ
ไปทำอะไรใส่บาตรเหรอ
ตื่นมาอาบน้ำแล้วมางานนี้แหละครับไม่ได้มาใส่บาตรจริงๆก็แบบว่าจริงๆอ่ะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแบบว่าก็คิดอยู่ในใจว่าในชีวิตจริงเราจะได้ทำแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยใช่แบบว่าแบบ feel แบบขัดแข้งขัดขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็สนุกดี
คนเกลียดไม่ลงยังไงอ่ะเจอหน้าแบบอย่างเจมส์แล้วโอ๊ยเกลียดไม่ลง
ฮะ จริงๆถ้าใครดูนายแล้วเกลียดไม่ลงแสดงว่าคุณรักผมมากเกินไปไง
<laughs>
ต่อให้ร้ายยังไงคุณก็รัก
เออ
ใช่แต่คนที่เกลียดจริงๆอ่ะ ก็ต้องรักผมในชีวิตจริงด้วยนะ <laughs> กลัวแบบเดินเดินออกไปซื้อข้าวให้โดนตบไม่เอาละ
คือในเรื่องอันนั้นคือการแสดง
ทำถึงทำถึงอะไรอย่างเงี้ยเล่นถึง
เนี่ย โอเค
แต่อยากจะเล่นไลน์นะแต่ก็กลัว
ใช่ อยากเล่นเล่นร้ายแต่ก็กลัวเหมือนแบบกลัวเหมือนกัน
แต่ว่าคือถ้าเล่นไลน์สุดแล้วมีคนมาด่าเราได้นี่ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะ
ใช่ครับผมก็จริงๆถ้าด่าแบบว่าใช้ชื่อว่านายเนี่ยจะด่าแบบด่ายังไงก็ได้หมดแต่ถ้าใช้ชื่อเจมส์ด่าเนี่ย
เต็มที่เลย
อันนี้ต้องขอโทษก่อนเลยอย่าเลยนะครับไหว้ก่อนเลยใช่กลัวแบบมีคนอินเกินอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะใครจะกล้าด่าลงแล้ว
สรุปคือพี่ไปเขียนข่าวนายแย่มากเจมส์เล่นเกินไปป่ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละ
แต่เจมส์นอกจากจะออกแบบแพ็กเกจจิ้งแล้วเจมยังเป็นนักข่าวได้ด้วย
เออใช่ครับ
เออพาดหัวให้เลยเหรอ
อ๋อโอ้ใช่ผมเปิดหัวข่าวเลย
เมื่อกี้เหรอ เออ
ผมแคปหมดใครเปิดหัวข่าวอะไรมา
อ่า
ไม่ผมผมพูดเล่นนะอะไรนะ ใช่ครับก็ประมาณนั้น
ตอนนี้ก็คืออยู่เมืองไทยใช่ไหมคะเพราะก่อนหน้านี้เหมือนอยู่
ใช่ครับผมก็จริงๆเดี๋ยวช่วงประมาณแบบปลายปลายเดือนก็จะมีแบบบินไปจีนอีกแล้วใช่ครับผมก็มีบินไปจีนเดี๋ยวก็ไปญี่ปุ่นไปนู่นนี่นั่นครับผมใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเดือนเดือนนี้ได้อยู่ไทยมากสุด
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวมีไปญี่ปุ่นด้วย
ใช่ ใช่ครับผมซึ่งปกติก็จะแบบไปแบบบินไปจีนแบบสองครั้งต่อเดือนอะไรเงี้ยครับใช่แบบงาน fan meeting งาน fansign อะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะประเทศไทยได้มีเจมส์นะคะเดือนนี้
ประเทศไทยจะได้มีเจมไหมหรอเดือนนี้ก็มีครับแต่ว่าก็เดี๋ยว
ฟังวันที่14ก่อน
ฟังวันที่14เดินสายติดต่อกันเลยแต่ยังไม่บอกว่าเป็นวันไหนไงแบบว่าเออแต่ว่าพอเปิดเพลงปุ๊บก็ไปต่อเลย
เพลงปล่อยเมื่อไหร่ที่ไหน
เพลงนะครับผมเพลง
กี่โมงอ่ะ
Beside You อกหักเป็นเพื่อนเธอนะครับผมปล่อยวันที่14นะครับผมที่ช่อง DMD Music ครับผมส่วนเรื่องเวลา ขอเช็คก่อน <laughs> กลัวพูดผิดนั่นแหละครับผมแต่วันที่14แน่นอนครับผมทุกคนก็ standby ไว้เลยใครทำงานอยู่ก็เปิดโทรศัพท์ดูไว้เลย
เออ
ได้ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็น